แมวขาวหน้าที่ห้า หน้าห้า ทันทีที่ได้ยินก็ลุกขึ้นมา เสียงของคุณปู่ไม่มีข้อผิดพลาด เขาอาศัยอยู่ในเมืองเล็กๆชื่อคานี่ในพายบาเรนและเขาได้สำเนียงสำเนียงที่นั่น หรือปล่อยให้สำเนียงเก่าๆคืบคลานเข้ามาคานี่เป็นเหมือนสุสานที่ทุกคนเป็นเจ้าของที่ดินของตนอยู่แล้ว และได้สร้างบ้านอยู่บนนั้น ในทางปฏิบัติแล้วไม่มีใครในเมืองนี้ไม่ใช่คนงาน และมีคนงานน้อยมากที่อายุน้อยกว่า หกสิบ ปีมันคือที่ที่พวกเขาไปตาย เราดูแลเขาอย่างดี สักพักฉันก็ถูกโยนออกไปพยายามคิดว่าฉันได้ยินถูกหรือเปล่า บารอนอยู่ชั้นล่างฉันไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่บอกฉันว่าเขากำลังจะมา แม่เคยบอกว่าเขากับฟิลิปซ่อนของไว้เพราะฉันอายุน้อยที่สุด แต่ฉันรู้ว่าเป็นเพราะพวกเขาเป็นคนงานและฉันไม่ใช่ แม้แต่คุณปู่ก็ไม่ขึ้นไปชั้นบนเพื่อเพิ่มชั้นในการประชุมเล็กๆของพวกเขา ฉันอาจจะเป็นสมาชิกในครอบครัว แต่ฉันก็จะเป็นคนนอกเสมอ การฆ่าใครสักคนไม่ได้ช่วยอะไรแม้ว่าจากมุมมองหนึ่งแล้วคุณคงคิดว่ามันน่าจะช่วยได้อย่างน้อยก็พิสูจน์ได้ว่าฉันสามารถเป็นอาชญากรได้ เด็กต้องการใครสักคนที่จะคอยจับตาดูเขา คุณปู่กล่าว บางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้มือของเขายุ่ง เขาต้องการพักผ่อน บารอนกล่าว นอกจากนี้เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้น ถ้ามีใครตามเขามาละ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าซาชารอฟรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับลีล่า เขายังคงมองหาลูกสาวของเขา ความคิดนี้ทำให้เลือดของฉันกลายเป็นน้ำแข็ง มีคนสูดจมูกฉันคิดว่าเป็นฟิลิปแต่แล้วคุณปู่ก็พูดว่า แล้วเขาควรจะปลอดภัยเมื่ออยู่กับคุณตัวตลกสองคนเหรอ ใช่ ฟิลิปพูด เราทำให้เขาปลอดภัยมานานแล้ว ฉันเข้าใกล้บันไดนั่งยองๆลงบนระเบียงเหนือห้องนั่งเล่น พวกเขาต้องอยู่ในครัว เพราะฉันได้ยินพวกเขาชัดเจนมาก ฉันพร้อมที่จะลงไปแล้วบอกพวกเขาว่าฉันได้ยินพวกเขาชัดเจนแค่ไหน ฉันจะบังคับให้พวกเขาเกี่ยวข้องกับฉัน บางทีคุณอาจไม่มีเวลากังวลเกี่ยวกับพี่ชายของคุณ เมื่อพิจารณาว่าคุณควรกังวลเกี่ยวกับภรรยาคนนั้นของคุณมากแค่ไหน คิดว่าฉันไม่สามารถบอกได้เหรอ และคุณไม่ควรทำงานกับเธอ นั่นทำให้ฉันหยุดก้าวเท้าไปบนบันไดก้าวแรกที่ปูพรม ทำงานของเธอเหรอ ปล่อยมอร่าออกจากเรื่องนี้ซะ ฟิลิปกล่าว คุณไม่เคยชอบเธอเลย ก็ดี คุณปู่พูด ฉันไม่กังวลเลยว่าคุณบริหารบ้านอย่างไร คุณจะเห็นได้เร็วพอฉันแค่คิดว่าคุณเต็มมือแล้ว เขาไม่อยากไปกับคุณ ฟิลิปกล่าวฉันแปลกใจมาก เพราะไม่ว่าฟิลิปจะเกลียดคุณปู่ที่บอกว่าต้องทำอะไรจริงๆ หรือไม่ก็บารอนโน้มน้าวให้เขาปล่อยให้ฉันอยู่ต่อ จะเป็นอย่างไรถ้าแคสเซลขึ้นไปบนหลังคานั้นเพราะเขาอยากกระโดดละ ลองนึกถึงสิ่งที่เขาเจอมา คุณปู่กล่าว เขาไม่ใช่แบบนั้น บารอนกล่าว เขารักษาความสะอาดจมูกของเขาที่โรงเรียนนั้น เด็กต้องการการพักผ่อนคือทั้งหมด ประตูห้องนอนใหญ่เปิดออกและมอร่าก็ก้าวออกไปที่ห้องโถง ชุดราตรีผ้าสกลัดของเธอขึ้นไปบนสะโพกข้างหนึ่ง ฉันเห็นมุมกางเกงในของเธอ เธอกระพริบตาแต่ดูไม่แปลกใจที่เห็นฉันบนระเบียง ฉันคิดว่าฉันได้ยินเสียงมีใครอยู่ที่นี่หรือเปล่า ฉันยักไหล่หัวใจเต้นแรง ฉันต้องใช้เวลาสักครู่จึงจะรู้ว่าฉันไม่ได้ทำอะไรมากนัก ฉันก็ได้ยินเสียงเหมือนกัน เธอดูผอมเกินไปกระดูกไหปลาร้าของเธอดูเหมือนมีดที่ขู่ว่าจะเฉือนผิวหนังของเธอ คืนนี้ดนตรีดังมาก ฉันเกรงว่าฉันจะไม่ได้ยินเสียงทารก อย่ากังวล ฉันพูดเบาๆ เขาคงจะนอนหลับเหมือน ก็เหมือนเด็กทารก ฉันยิ้มแม้ว่าฉันจะรู้ว่าเรื่องตลกนั้นงี่เง่าก็ตาม เธอทำให้ฉันกังวล เธอดูเหมือนคนแปลกหน้าในความมืด เธอนั่งลงข้างฉันบนพรมยืดชุดนอนของเธอให้ตรงและห้อยขาไว้ระหว่างราวบันได ฉันสามารถนับปุ่มกระดูกสันหลังของเธอได้ ฉันจะทิ้งเขาไปคุณก็รู้ฟิลิป ฉันสงสัยว่าเขาทำอะไรกับเธอฉันค่อนข้างแน่ใจว่าเธอไม่รู้ว่าเธอทำงานแล้ว แต่ถ้ามันเป็นคำสาปรักบางทีมันอาจจะหมดสภาพลงทำเช่นนั้นแม้ว่าอาจใช้เวลาหกหรือแปดเดือนก็ตาม ฉันสงสัยว่าฉันจะถามเธอได้ไหมว่าเธอไปเยี่ยมแม่ของฉันในคุกหรือเปล่า แม่ต้องสวมถุงมือแต่เธอสามารถเลือกได้สองสามเส้นเพื่อให้ผิวหนังแปรงผิวหนังขณะกล่าวคำอำลาได้อย่างง่ายดาย ฉันไม่รู้ ฉันพูด เร็วๆนี้ มันเป็นความลับคุณจะเก็บความลับของฉันใช่ไหม ฉันพยักหน้าอย่างรวดเร็ว ทำไมคุณไม่อยู่ข้างล่างล่ะ กับคนอื่นๆเหรอ ฉันยักไหล่ พี่น้องเด็กมักจะถูกทิ้งเสมอใช่ไหม พวกเขายังคงคุยกันอยู่ชั้นล่างฉันไม่ค่อยได้ยินคำพูด แต่ฉันกลัวที่จะหยุดพูดเพราะกลัวว่าเธออาจจะได้ยินสิ่งที่พวกเขาพูดเกี่ยวกับเธอ คุณไม่ใช่คนโกหกที่ดีฟิลิปเป็นคนดีแต่ไม่ใช่คุณ เฮ้ ฉันพูดด้วยความไม่พอใจอย่างจริงใจ ฉันเป็นคนโกหกที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนโกหกที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของคนโกหก คนโกหก เธอพูดรอยยิ้มช้าช้าปรากฏบนใบหน้าของเธอ ทำไมพ่อแม่ของคุณถึงเรียกคุณว่าแคสเซล ฉันพ่ายแพ้และสนุกสนาน แม่ชอบชื่อที่ฟุ่มเฟือย พ่อยืนกรานให้ตั้งชื่อลูกชายคนแรกตามเขา นั่นคือฟิลิป แต่หลังจากนั้นเธอต้องตั้งชื่อบารอนและฉันตามที่เธอต้องการ ถ้าเธอไปตามทางของเธอได้ฟิลิปก็คงเป็นแจสเปอร์ เธอกลอกตาของเธอ มาเร็ว คุณแน่ใจหรือว่าพวกเขาไม่ได้มาจากครอบครัวของเธอ ชื่อดั้งเดิม ใครจะรู้ มันเป็นเรื่องลึกลับทั้งหมดพ่อเป็นคนผมบลอนด์และฉันพนันได้เลยว่าเขาเจอชื่อชาร์ปอยู่ในกล่องแครกเกอร์ที่มีบัตรประจำตัวปลอม ในส่วนของครอบครัวคุณแม่คุณปู่บอกว่าพ่อของเขาซึ่งเป็นปู่ของเธอเป็นมหาราชาแห่งอินเดีย เขาขายยาชูกำลังจากกากัตตาไปยังมิดเวสต์ สมเหตุสมผลแล้วที่เราจะเป็นชาวอินเดียได้ นามสกุลของเขาซิงเกอร์อาจมาจากซิงแต่นั่นเป็นเพียงเรื่องราวหนึ่งของเขา ปู่ของคุณบอกฉันว่ามีคนในครอบครัวของคุณสืบเชื้อสายมาจากทาสที่หลบหนี เธอกล่าวฉันสงสัยว่าเธอคิดอย่างไรเมื่อแต่งงานกับฟิลิป ผู้คนมักมาหาฉันบนรถไฟและพูดคุยกับฉันด้วยภาษาต่างๆราวกับว่าฉันจะเข้าใจพวกเขาอย่างชัดเจน มันรบกวนจิตใจฉันว่าฉันจะไม่ทำ ใช่ ฉันพูด ฉันชอบเรื่องราวของมหาราชามากกว่า และอย่าให้ฉันเริ่มต้นในสิ่งที่เราเป็นอิโรควัว หรือภาษาอิตาลี และไม่ใช่แค่ชาวอิตาลีเท่านั้น แต่สืบเชื้อสายมาจากจูเลียสซีซ่าร์ นั่นทำให้เธอหัวเราะดังพอจนฉันสงสัยว่าพวกเขาจะได้ยินเธอข้างล่างหรือเปล่า แต่จังหวะเสียงของพวกเขาไม่เปลี่ยนแปลง เขาเป็นคนงานเหรอ เธอถามต่ำอีกครั้ง ฟิลิปไม่ชอบพูดถึงเรื่องนี้ นักร้องปู่ทวด ฉันถาม ฉันไม่รู้ ด้วยนิ้วที่ดำคล้ำบนมือซ้ายของเขา ฉันค่อนข้างแน่ใจว่าเธอรู้ว่าปู่ของฉันเป็นคนงานที่เสียชีวิต คำสาปทุกชนิดทำให้เกิดการโต้กลับ แต่คำสาปแห่งความตายจะฆ่าคุณบางส่วน หากคุณโชคดีนิ้วของคุณก็เน่า ถ้าไม่เช่นนั้นอาจทำให้ปอดหรือหัวใจของคุณเน่าได้ ทุกคำสาปได้ผลกับคนงานปู่ของฉันพูด คุณรู้อยู่เสมอว่าคุณไม่สามารถทำมันได้ แม่บอกได้ไหม ฉันส่ายหัว เลขที่ ตอนเด็กๆเธอกลัวเราไปทำงานกับใครโดยบังเอิญ เธอคิดว่ามันจะเกิดขึ้นในที่สุด เธอจึงไม่สนับสนุนเรา ฉันนึกถึงการประเมินคะแนนอย่างรวดเร็วของคุณแม่และทักษะลึกลับมากมายที่เธอกระตุ้นให้เราเรียนรู้ มันทำให้ฉันแทบจะคิดถึงเธอ ฉันเคยแกล้งทำเป็นว่าฉันเป็นแมวว่า คนงาน ครั้งหนึ่งฉันคิดว่าฉันเปลี่ยนมดให้เป็นไม้ จนกระทั่งบารอนบอกฉันว่าเขาจะเปลี่ยนพวกมันให้มายุ่งกับฉัน แปลงร่างเหรอ รอยยิ้มของโมราอยู่ห่างไกล จะแสร้งทำเป็นว่าเป็นผู้ฝึกหัดที่มีความสามารถมากที่สุดในเรื่องคำสาปที่หายากที่สุดทำไม ฉันถาม เธอยักไหล่ ฉันเคยคิดว่าสามารถทำให้คนล้มลงได้ ทุกครั้งที่พี่สาวถลกเข่าลง ฉันแน่ใจว่าเป็นฉัน ฉันร้องไห้เมื่อรู้ว่ามันไม่ใช่ โมรามองไปที่ห้องของลูกชายเธอ ฟิลิปไม่อยากให้เราทดสอบลูก แต่ฉันกลัวจะเป็นอย่างไรถ้าลูกของเราทำร้ายใครโดยบังเอิญ จะเป็นอย่างไรถ้าเขาเป็นหนึ่งในเด็กเหล่านั้นที่เกิดมาพร้อมกับอาการหงุดหงิดใจล่ะ อย่างน้อยถ้าเขามีผลตรวจเป็นบวก เราก็จะรู้ แค่สวมถุงมือให้เขา ฉันพูดโดยรู้ว่าฟิลิปจะไม่มีวันเห็นด้วยกับการทดสอบนี้ จนกว่าเขาจะโตพอที่จะลองทำงานเล็กๆน้อยๆ ในชั้นเรียนสุขภาพครูของเราเคยบอกว่าถ้ามีคนเดินมาหาคุณบนถนนด้วยมือเปล่า ให้ถือว่ามือเหล่านั้นมีอันตรายถึงชีวิตได้พอๆกับมีดที่ถูกตัดออกจากฝัก เด็กทุกคนมีพัฒนาการที่แตกต่างกัน ไม่มีใครรู้ว่าเขาจะพร้อมเมื่อใด มอรากล่าว ถุงมือเด็กน้อยก็น่ารักมาก ที่ชั้นล่างคุณปู่เตือนบารอนเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่าง เสียงของเขาดังขึ้นและฉันก็เข้าใจได้ว่าในสมัยของฉันเราหวาดกลัวตอนนี้เราแค่กลัว ฉันหาวแล้วหันไปหามอาร่าพวกเขาสามารถใช้เวลาตลอดทั้งคืนเพื่อโต้เถียงว่าพวกเขาต้องการทำอะไรกับฉัน แต่นั่นไม่ได้จะหยุดฉันจากการหลอกลวงตัวเองกลับเข้าโรงเรียน คุณฟังเพลงจริงๆเหรอ มันฟังดูเป็นยังไงบ้าง รอยยิ้มของเธอเปล่งประกายแม้ว่าสายตาของเธอจะยังคงอยู่บนพรมก็ตาม เหมือนนางฟ้าร้องเรียกชื่อของฉัน ผมตั้งขึ้นตลอดแขนของฉัน บทที่สี่ ในบ้านพ่อแม่ของฉันไม่มีอะไรถูกทิ้งเลยเสื้อผ้ากองรวมกันเป็นกองกองกลายเป็นภูเขาฟิลิปบารอนและฉันจะปีนขึ้นไปและกระโดดออกมา เสื้อผ้ากองโตเต็มโถงทางเดินและไล่พ่อแม่ของฉันออกจากห้องนอนของตัวเอง ในที่สุดพวกเขาก็ไปนอนในห้องที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นห้องทำงานของพ่อ ถุงเปล่าและกล่องที่เต็มไปด้วยช่องว่างในกล่องรก กล่องที่เคยใส่แหวนรองเท้าผ้าใบและเสื้อผ้าแตรที่แม่ของฉันต้องการทำเป็นโคมไฟวางอยู่บนกองนิตยสารที่ขาดรุ่งริ่งซึ่งเต็มไปด้วยบทความที่พ่อวางแผนจะอ่าน ใกล้กับหัวเท้าและแขนของตุ๊กตาแม่สัญญาว่าเธอจะเย็บต่อให้เด็กจากคานี่ ทั้งหมดอยู่ข้างๆมีปุ่มทดแทนมากมายนับไม่ถ้วน บางปุ่มยังคงอยู่ในถุงแก้วเครื่องชงกาแฟวางอยู่บนจานวางปลายด้านหนึ่งไว้เพื่อป้องกันไม่ให้กาแฟท่วมเคาน์เตอร์ มันแปลกที่ได้เห็นทุกอย่างเหมือนตอนที่พ่อแม่ของฉันอาศัยอยู่ที่นี่ ฉันหยิบนิกเกิลออกมาจากเคาน์เตอร์แล้วพลิกไปตามข้อนิ้วเหมือนที่พ่อสอนฉัน ที่นี่เหมือนเล้าหมู คุณปู่พูดขณะเดินออกจากห้องอาหาร และหนีบสายเอี้ยมไว้กับกางเกง หลังจากใช้เวลาหลายเดือนในหอพักที่เป็นระเบียบเรียบร้อยของวอลลิงฟอร์ด ซึ่งพวกเขาจะควบคุมตัวคุณในวันเสาร์หากห้องของคุณไม่ผ่านการตรวจสอบกึ่งปกติ ฉันรู้สึกถึงความรู้สึกคุ้นเคยและความรังเกียจที่ขัดแย้งกันในอดีต ฉันสูดดมกลิ่นอับชื้นและมีรสเปรี้ยวซึ่งอาจเป็นเหงื่อเก่าๆฟิลิปวางกระเป๋าของฉันลงบนพื้นเสื่อน้ำมันที่แตกร้าว โอกาสที่ฉันจะยืมรถมีอะไรบ้าง ฉันถามคุณปู่ พรุ่งนี้ เขากล่าว ถ้าเราทำเต็มที่แล้ว คุณนัดหมอเหรอ ใช่ ฉันโกหก นั่นคือเหตุผลที่ฉันต้องการรถ สิ่งที่ฉันต้องการคือการมีเวลาให้เพียงพอเพื่อที่ฉันจะสามารถดำเนินแผนการกลับเข้าสู่วอลลิงฟอร์ดได้ นั่นเกี่ยวข้องกับหมอแต่ไม่ใช่คนที่รอฉันอยู่ ฟิลิปถอดแว่นกันแดดออก นัดของคุณคือเมื่อไหร่ พรุ่งนี้ ฉันพูดอย่างหุนหันพลันแล่นเลื่อนสายตาไปที่ฟิลิปแล้วอธิบายอย่างละเอียด ตอนสองกับดอกเตอร์เชอร์ชิลผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนหลับในพรินสตันนั่นโอเคกับคุณเหรอ คำโกหกที่ดีที่สุดนั้นมีความจริงอยู่ในนั้นมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ดังนั้นฉันจึงบอกพวกเขาอย่างชัดเจนว่าฉันวางแผนจะไปที่ไหน แค่ไม่ใช่ว่าทำไม มอร่าส่งของบางอย่างมา ฟิลิปกล่าว ให้ฉันเอามันเข้ามาก่อนที่ฉันจะลืม ทั้งสองคนไม่แนะนำให้มากับฉันตามนัดที่ประดิษฐ์ขึ้นโดยสิ้นเชิงซึ่งทำให้ฉันโล่งใจอย่างสุดซึ้งและไม่สมควรได้รับ บางคนอาจตัดผ่านความยุ่งเหยิงในบ้านของเราแล้วมองดูเหมือนเห็นวงแหวนบนต้นไม้หรือชั้นตะกอน พวกเขาจะพบขนสีขาวดำของสุนัขที่เรามีตอนฉันอายุหกขวบ กางเกงยีนที่ซักด้วยกรดที่แม่ของฉันเคยใส่ ปลอกหมอนที่เปื้อนเลือดเจ็ดใบนับตั้งแต่ที่ฉันถลกเข่า ความลับของครอบครัวเราทั้งหมดถูกกองไว้อย่างไม่สิ้นสุด บางครั้งบ้านก็ดูสกปรกแต่บางครั้งก็ดูมหัศจรรย์คุณแม่สามารถล้วงเข้าไปในซอกมุม กระเป๋าหรือตู้เสื้อผ้าแล้วหยิบสิ่งของที่ต้องการออกมา เธอดึงสร้อยคอเพชรออกมาเพื่อใส่ในงานปาร์ตี้ปีใหม่ พร้อมกับแหวนซิทรินที่มีอัญมณีใหญ่เท่ากับรูปขนาดย่อ เธอหยิบหนังสือนาเนียออกมาทั้งเล่มตอนที่ฉันรู้สึกไข้และเบื่อหนังสือทั้งหมดที่กระจัดกระจายข้างเตียงของฉัน และเธอก็ดึงตัวหมากรุกขาวดำที่แกะสลักด้วยมือออกมาชุดหนึ่งเมื่อฉันอ่านลูอิสจบ ข้างนอกนั่นมีแมว ปู่ของฉันพูดโดยมองออกไปนอกหน้าต่างขณะล้างถ้วยกาแฟในอ่างล้างจานในโรงนา ฟิลิปจัดถุงใส่ของชำอย่างระมัดระวัง การแสดงออกของเขาแปลก ดุร้าย คุณปู่พูดโดยใช้ส้อมแงะขนมปังโบราณออกจากเครื่องปิ้งขนมปังเก่า แล้วโยนมันลงในถุงขยะที่เขาเกี่ยวไว้กับลูกบิดประตูห้องใต้ดิน ฉันเดินไปที่จุดที่เขายืนอยู่และมองออกไปนอกหน้าต่าง ฉันมองเห็นมัน รูปร่างของเหลวเล็กๆ แมวลายกระโดดขึ้นไปบนกระป๋องสีขึ้นสนิม ในขณะที่แมวสีขาวนั่งอยู่บนวัชพืชยาวๆ เพียงปลายหางกระตุก คุณคิดว่าพวกเขาอยู่ที่นี่มานานแล้วเหรอ ปู่ของฉันสั่นหัว ฉันพนันได้เลยว่าพวกเขาเป็นสัตว์เลี้ยง พวกเขาดูเหมือนสัตว์เลี้ยง คุณปู่คำราม บางทีฉันควรจะเอาอาหารให้พวกเขาบ้าง ฉันพูด วางมันไว้ในกับดัก ฟิลิปกล่าว จับพวกมันไว้ดีกว่าก่อนที่พวกมันจะขยายพันธุ์จนควบคุมไม่ได้ หลังจากที่ฟิลิปจากไปฉันก็เอาอาหารออกไป ทูน่ากระป๋องที่พวกมันจะไม่เข้ามาใกล้ในขณะที่ฉันยืนอยู่ตรงนั้น แต่จะสู้แย่งชิงเมื่อฉันยืนอยู่ที่ด้านล่างของถนนรถแล่น ฉันนับแมวได้ห้าตัวตัวสีขาวแมวลายสองตัวที่ฉันแยกไม่ออกแมวดำขนปุกปุยที่มีจุดสีขาวอยู่ใต้คาง และตัวหนึ่งที่เยิ้มบัตเตอร์สกอช ฉันและคุณปู่ใช้เวลาที่เหลือในตอนเช้าทำความสะอาดห้องครัวอย่างเคร่งขรึม โดยเปลี่ยนถุงมือยางธรรมดาของเรา เราโยนกองส้อมที่เป็นสนิมตะแกรงและกระทะบางส่วนออกไป เราดึงเสื่อน้ำมันขึ้นมาและค้นพบรังแมลงสาบที่กระจัดกระจายอย่างรวดเร็วจนแม้จะกระทืบตามพวกมัน แต่ส่วนใหญ่ก็หนีไปได้ฉันโทรหาแซมหลังอาหารกลางวัน แต่โยฮันรับสายของเขาเห็นได้ชัดว่าแซมกำลังยุ่งอยู่กับการทดสอบเพื่อดูว่าผู้อาวุโสควบคุมน่านฟ้าเหนือหญ้าของผู้อาวุโสหรือไม่ การทดลองนี้ใช้รูปแบบการยกเท้าข้างหนึ่งขึ้นเหนือพื้นที่จำกัดเล็กน้อยจนกระทั่งมีคนพยายามชกเขาที่หัว ฉันบอกว่าจะโทรกลับ